สวัสดีเช้า วันนี้นะคะ ครูพามาดูน้ำตก ของโรงเรียนเรา เพื่อความสดชื่น ความเย็นฉ่ำท่ามกลางอากาศร้อนแต่เช้าค่ะ วันนี้มีการอบรมนักเรียน เรียกว่าค่ายนะคะให้พานักเรียนเข้าค่ายภาษาอังกฤษ เดี๋ยวครูพาไปดูนะคะว่าค่ายภาษาอังกฤษนั้นเขาทำอะไรกันบ้าง ระหว่างทางเจอเด็กๆ เอาหันมาหน่อย ไปไหนกันคะลูก
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
ตอนไปถ่ายรูปตอน
เอเจอคุณครู วิ่งกันใหญ่เลย เจอกันอีกแล้ว
มีงานอะไรอะ
ระหว่างทางก็เจอคุณครูนะคะ นี่คุณครูรูปหล่อ แล้วก็
ลืมลืม
คุณครูสริดาพรคนสวยนะคะ รีบไปสอนเด็กใหญ่เลยค่ะ รีบไปสอนเด็กใหญ่เลย คุณครูจันมากับ teacher นะคะ หนุ่มรูปหล่อ ดูด้านสวยๆของครูจันไม่ต้องปิดไม่ต้องปิด ไปไหน
ไม่ออนนะไม่ออน
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จะไป
ไม่รู้ไปถ่ายจิ๋มไปถ่ายจิ๋ม
เออไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่จะไปดูเด็กสักหน่อยนะคะ เนาะ
จ้าสวัสดีค่ะพี่
อ่า สวัสดีค่ะ น่ารักมาก อ่า เรามาถึงอาคารอเนกประสงค์แล้วนะคะ นี่คืออาคารอเนกประสงค์นะคะ ที่เด็กๆมาเข้าค่ายภาษาอังกฤษกันอยู่ในนี้ค่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในนะคะว่าอ่าคุณครูเขาทำอะไรกันบ้าง มีกิจกรรมอะไรให้กับเด็กๆค่ะ
คนใดคนหนึ่งนะคะที่เป็นผู้โชคดีในรอบนี้ โอเค if you're ready let's begin in three two one go เบาๆอ่าพนมมือแบบน่ารักน่ารักรู้เลยนะคะว่ารักเพื่อนมาก
เด็กๆกำลังเล่นเกมกันเลยค่ะ แป้งเต็มเลย
Hey, everybody, clap your hands one time. Yes. Mama, okay. Are you ready? Are you ready? Yes. Let's begin. Three, two, one.
If you're ready, let's begin in three, two, one. There was
ดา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 
แบบนี้เป็นต้น ห้าดวงได้อาจจะเป็นไปได้ แต่เราไม่รู้ว่าความแตกต่างจะเป็นอะไร โอเค Are you ready? Are you ready? If you ready, let's begin in three, two, one. All English clap. All English clap. All English clap make me happy. We all sing together. All English clap make me happy. All English clap. All English clap. อ่ารอบนี้รอบนี้รอบสุดท้ายที่เห็นจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราขอพี่สาวที่หนึ่งรอบนะคะ พี่ทีมพี่นายนะคะแอลลันปัดลันปัดลันปัดแอลลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอลมันลัน ปัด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 แอลลันปัดลันปัดลันปัดแอลลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอลมันลันเสียงดัง ปัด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 โอเค อย่าง โอ้น่ารักมากขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ เมื่อพี่บุ๊กนะคะบอกจำนวน bird and nest น้องๆก็ต้องจับกลุ่มกันภายใน ห้า วินาทีนะคะ ค่ะ โอเค Let's see พี่ start. โอเค Bird act like this.
Bird bird ท่านกใหม่แล้ว โอเค อ่ะต่อมา Nest act like this โอเค Nest ทำท่าแบบนี้รังนกนะคะ โอเค
Two nests. Bird in the nest. Bird in the nest. Bird in the nest. Hurry up, hurry up. Five, four, three, two, one. Time's up. Three, two, one. Time's up. Okay, if you don't have the group, you must get out of the game.
Listen to me. I want two birds and four nest. Bird in the nest. Bird in the nest. Two, one. กลุ่มไหนถ้าไม่ครบพาน้องไปนั่งที่ด้านหลังเลยนะ กลุ่มไหนที่จำนวนไม่ครบพาน้องไปนั่งที่ด้านหลังเลยนะคะ
เป็นยังไง กลุ่มนี้ครบไหมลูก ครบไหม
ครบไหม
ใครจับคู่ได้แล้วนั่งลงเลยนะคะ
กลุ่มไหนไม่ครบนะ
If you can group together, you can sit down.
Two four nest นะคะ Two bird and four nest นกสองตัวกับอีกสี่รัง
เป็นยังไง สนุกไหม สนุกไหม เรียนภาษาอังกฤษ ครบไหมคะกลุ่มนี้ ครบนะ
กลุ่มนี้ครบไหม โอเคครบกลุ่มนี้ครบหรือเปล่า ถ้ากลุ่มไหนไม่ครบนะคะพาน้องๆไปด้านหลังเลยนะ
อ้าว ครบไหม ครบไหม ครบไหมคะ นก ครบไหม ครบค่ะ
แล้วเราก็จะ
นกตัวผู้ นกตัวเมีย
ผู้โชคดีนะคะที่สามารถอยู่ด้วยกัน
อ่ะตรงนี้คือคุณครูนะคะ คุณครูในกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศนะคะ ที่มาดูควบคุมนักเรียนนะคะ คุณครู สวยนะคะ เขามีเสื้อทีมสีส้มนะคะ มีเสื้อทีมสีส้ม
Everyone stand up, please.
Okay, let's go to another round. Let's go to another round.
มีคุณครูมาดูอยู่นะคะ ประชุม
เพื่อนสวัสดีค่ะ
Everyone, are you ready?
นี่หัวหน้าโครงการ English Program นะคะคุณครู
วันนั้นเลยไม่ได้ไปดูเลยใบ
การดา
ไม้กลายเป็นหิน
เมื่อไหร่
เลยไม่ได้มาดูไอ้โปงลางเสียดายมาก
อ๋
ใบไม้กลายเป็นหินกันค่ะปสาม
อ เอาไว้รอบหน้าเนาะ
ค่ะรอบหน้า
เดี๋ยวรอบหน้าจะเชิญ พี พีเข้ามาด้วย
รอบหน้าเดี๋ยวจะต้องเช็ควันแล้วจะต้องอยู่
แล้วต้องเออแล้วต้องเชิญ
ลานเป็นแสดง
พีพีเข้ามาด้วย
ซ้อมอยู่น่ารักเลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ และนี่คือหัวหน้ากลุ่มสาระต่างประเทศนะคะ คุณครูสุวิมลกะอาจค่ะ
ยอนได้เบรกยังคะ
อ่ะ
ยอนได้เบรกยัง ยอนได้เบรกยัง
ไม่เป็นไร
ไม่เอาให้อะตรงนั้นอ่ะ
อ่ะยังยังยังขอบคุณมากค่ะ อันนี้ด็อกเตอร์นะคะ สวัสดีค่ะ ด็อกเตอร์แวววลีนะคะ คุณครูมาเยี่ยมมาเยียนมาดูแลอนุบาลประจำเลยค่ะ ขอบคุณนะคะด็อกเตอร์